โอ้
เกือบบ่ทัน
เบิดละสอง ยังไม่ต้องยอดงามโอ้ย
ส่งกระปิวมาแล้ว
เออ ใบก็งามยอดก็มา
โอ้สองลูกมันอ่ะ ลูกเดียวเนาะ
มันไงเว้ย
กูสี่กูสี่ ไปไหน
มันเก่า
จะสอบมันก็สั่นเนี่ย เลย ลงนี้ได้ป่ะ ทางไหน นี่
หนึ่งสอง
กูไปเสียกบ่
เอาเอาอ๊บอ๊บด่านกูว่าแล้วนะมันบอกกอซ้ำกระสอบนะ
สอบมันสั่น
มันนะ มันขาดไปเลยไปหามาใหม่ สันกิดิษเนี่ย
ยังมีอีกว่าท่านอะไร
มันลูกใหญ่แท้ เป็นอะไรเนี่ยเป็นนอน
ทำ
นอนแห้ง
ต้นนี่นะเบิดไปแล้วสุดหนึ่ง
อะไรพ่อ
อันนี้สุดที่สอง
ก็ได้
สุดแรกนะก็40เลย
ปานใบยังงาม
อืม
โอ้ย
เกือบเกือบ
มันหนักเลย
แต่ละลูก
อืม
สองสี่หาลูกเป็นเพลง
ถึงนี่น่ะ น้ำกระเทิงมือ ไหนของเก่า ไปเลย
งามเลยลูก อ่ะ
อ่ะนก
ตกใส่ ซุกบองยาเนี่ย
หอมเลย หนักพอ
<laughs>
ฟังเด้อลูกเอาไหม
มือสมัครเล่นบ่แม่นมืออาชีพ
ไหน
มือสำรอง โอ้ยมันหอดเลย
โอ้ย
ลองคลิปลองคลิป
เอามาได้กับปุปุ
บ่ยักไปหามันเลย
บ่มีกระสอบบ่เรือตัวใหม่บ่เนี่ย
ตัวใหม่แล้ว
ตัวใหม่ก็คือเก่าแล้วของกระสอบเก่า
ไม่ใช่ตัวอันมันมาขาดหมด
อะไร
โอเค
เอาเบิ้ง
เลย
วับ
นี่บัดนี้มันไม่ได้ถ่าย
บัดรอบรับได้ผัด
ในปัญหาได้บางเรื่องเลยก็ได้
ปวดหัวครับ
เออ โอ้ใหญ่ไปหนานะบางเรียนผมไม่น้อยลง
พุไปข้างนะ
อันนี้ป่ะ เลย
แน่
วับเออเกือบ
มาเลยครับ
อ๋อ เป็นสตรอเบอรี่
แล้ว เอาตัวมันตกก็ได้เป็นสตอรี่ นะมันบกกอเลย
ต้นนี้ได้โล200เบิดเลย
ไม่จะอะไร ลูกน้อยนี่ก็ใครนี่
มีแต่หัวบ่มีหาง หรือหางบ่หน่วยนะ เช็ดโอ้ย เสียหาย
หัวมันหักตัดก่อน ต้นคนมันคือน้อยแท้ มีคนโพสต์นำไปเลยเลย
เช็ดเอ็ดตึบ
หักเลย
อีก3ลูก พนะเจ้าว่า จงไว้อีกเด้ออยู่เทิงมันนะคอยร้อยต่อยออกได้นะ
เป็นโรคว่ะ <laughs> ตัวเอามันเป็นโรค เอาเลย ฮะ เอาเห็นเลย
เฮ็ด <laughs> ทางนั้นก็เพราะทางนั้นได้ น่ะ
ข้างนั้นก็หน่อยใส่ถุงมือหลับมั้ง
บ่ฟองหลับ
เอาเลย
เอาแก้วแล้วบัดนี้
เอาแก้วมาเลย
ไอ้ไส้ตัด
ได้ไหมแบกไปบัดนี้
หัว เอามามา
นี่ ทำนะ
เอานี่มาทางนี้
หลับมือหลับเอาเลย
ก็ลองเบิ่งซื่อ
ไปทางนั้น
ตอนนั้นมาทันมักเหมียนเพิ่นผู้ใดต้น
ก็น้อยกับท่านนั่นแหละ
บ่แล้วท่านผู้พาขวยผู้ของอาตุกผู้
อันนั้นมันเลยท่านเอาบักเจ ขานั้นว่าหรือขานี้ขานั้นเนาะ
แต่เองหลุดต้น มือตัดมาตัดเขาก็จงไว้
เนาะจับไปได้งานนี่
ให้มันขยับดีกันติ
ครับหลีกมันข้างงานหน่อย ข้างงาน ยินตรง ไปเลย อยู่นะครับกระสอบมองอยู่หลานบอกคอมันก็มาอยู่กันนั่นแหละ
เขาขึ้นมาต้น
เรียบร้อย
หน่วยใหญ่กว่า
เอายังอยู่เทิงพอ
เนี่ยไปหนาหัวได้กระบิด
เดี๋ยวได้
เสียเลย
เออ
ใบก็มางามงาม
ลูกน่ะก็สุดนั่น
เอาแล้วเนาะ
จะบักงาม
ลูกเดียวก็เอาแล้วนะก็2 โลเลย
เอานะ เอาไว้กินซุปมัน
บ่ได้เขาจะบ่อยาก
แล้วแต่ อ้าวลุบบักใหญ่ลวงเลย
เก็บไปเลย